จบไปแล้วค่ะ เธอตลอด EP 5 นี้
เออ
ฉันนั่งไม่ติดเลย
จริงแสงเต้ยกระดุกกระดิกตลอดเวลา
แสงเต้ยกระดุกกระดิกมากเพราะว่าแสงเต้ยมีความฝันเหมือนแสงใต้
สุด
สิ่งที่แสงใต้เจอใน EP เนี้ย มันอยู่ใน checklist ฉันทั้งหมด
ๆที่เธอเคยจดเอาไว้
ที่เคยจดเอาไว้ แต่ว่าทำไมคะ ยังไม่เคยทำ
ไม่มี ยังไม่เคยได้ใช้กับใคร
เพราะฉะนั้น 31 ปี ฉันจะชดใช้มันให้สะสม แต่ว่า
ยังไม่เจอ
ไม่รู้ยังไม่เจอ ต้องรอไปก่อน รอไปเรื่อยๆ
เออ
อาจจะ 35 40 หรือ 45 ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทุกคนต้องร่วมอวยพรให้พี่เต้ยเจอไวๆเออ
แต่ว่าทุกคนถ้าพี่ได้เจอ
จะได้ใช้
soulmate อะพี่ได้จะไม่มาช่องแล้วนะ
เอ้าทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลย เพราะชดเชยเวลา 30กับ
ทิ้งเลยเหรอ อ๋อ โอเคโอเค
เพื่อนต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย
เพื่อนก็เข้าใจ
เพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่า ถ้าเกิดว่าใครเจอ soulmate หรือใครมีผัวปุ๊บให้ทิ้งช่องได้
ทุกคนมันเกิดเป็นพันธสัญญาของช่อง
ใช่
เออว่าทุกคนต้องเลือกผู้ก่อนเพื่อน
ว่า ต้องเลือกผู้ก่อนเพื่อน ให้เพื่อนนั่งขายงานกันไป
ใช่ เออ
มึงก็ไปเที่ยวกับผู้ได้
เออมันเป็นอย่างนั้น
แต่กลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
เออ
เธอ ความสัมพันธ์มันก้าวกระโดดมาก
เรียกได้ว่าคืบหน้าพอเขาเปิดใจที่จะแบบตกลงที่จะลองมาคุยกันศึกษากันจริงๆปุ๊บก็คือเดินหน้าสุดๆอืม
คือ ใช่ ก็คือพอจาก EP ที่แล้วคือโอเคตกลงเรามาค่อยๆเรียนรู้กันไป
เออมาค่อยเรียนรู้กันไปใช
พอใน EP เนี้ย
่
เหมือนทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้กัน มารับไปส่งที่ทำงานพาไปเจอพ่อ
เออ
เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ได้เจอพี่โบอย่างเงี้ยเนาะมันก็เริ่มมีเออเขาเรียกว่าอะไรได้รู้จักคน
ใช่ได้เจอ คนในรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยมาก่ขึ้น
เออใช ใช่ใช่
ก็ถือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของพี่พัดกับแสงใต้ได้ดีนะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ได้เจอคนรอบตัวคือตอนนี้เหมือนแสงใต้อะโอเพนแล้ว
อืม
คือเหมือนกับว่าแสงใต้เขาเปิดเต็มที่แล้วว่าให้พี่พัดได้เข้ามาอยู่ในวงเวียนชีวิต ได้มาเจอคนรอบตัวต่างๆ มาเจอครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็
อืม
เล่าเรื่องพี่น้องเล่าเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของครอบครัวให้ฟัง
ใช่ก็คือแบบอะอย่างมีประเด็นที่พี่พัดแบบได้ยินที่แบบพ่อแม่เออแบบอะไรนะเรื่องแม่เออคุยกับพ่อเรื่องแม่อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออก็เหมือนจะเข้าใจน้องแหละเนาะว่าทำไมน้องถึงไม่กล้าเปิดใจคุยตอนแรกอะไรแบบเนี้ย
คุยกับพ่อเรื่อง ใช่ ซึ่งเราว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งคือพอมันเป็น soulmate กันแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องที่จะเสี่ยงว่ามันจะยังไงหรือเปล่าเขาเลยกล้าถามตรงๆมากกว่า
อืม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 
อันนี้คิดว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ว่าด้วยความเป็น soulmate อ่ะมันทำให้เขากล้าถามตรงๆเลยว่าปัญหาเป็นอะไรพ่อแม่เป็นยังไงทำไมถึงไม่เชื่อใน soulmate อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแบบเออใช่ใช่เรามารู้ก็เลยเออน่าจะเข้าใจน้องมากขึ้นว่าเพราะอะไรทำไมน้องถึงแบบ ไม่กล้าเปิดใจในตอน่แรกอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าความ
ใช
soulmate ของพ่อกับแม่มันก็ดันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยเนาะมันทำให้เขาไม่เชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบได้รู้จักก็อย่างที่เขาพูดกับพี่โบแหละเนาะว่า
อืม ใช่ ใช่ อืม
รู้สึกว่าเออพอได้รู้จักเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยเป็นคนที่น่ารักมากคนหนึ่งอะไรเงี้ย้
ใช่ ก็ทำให
เปิดใจ
เปิดใจแล้วปมเรื่อง soulmate ที่ปูมาว่าเขาไม่เชื่อมันก็ค่อยๆคลายลงคลายลงแต่มันก็ยังมีแผลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อแม่อยู่อะเนาะ
อืม ใช่ใช่ ใช่มันยังไม่หายไปอ่ะ
คือพอเรา ดูในอันเนี้ยมันเหมือนเขาพยายามที่จะเล่าให้คนดูอย่างเราอะเห็นภาพว่าตัวของแสงใต้อะคือเหมือนตอนแรกอะครอบครัวเขาเป็นกรอบใหญ่เป็นสิ่งที่มันโฮเขาอยู่ทั้งหมดอะแต่วันหนึ่งครอบครัวมันพังลงอะทำให้เขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่มั่นใจในระบบนี้ไม่มั่นใจใน
อืม อืม อืม
soulmate ไม่
ใช่
มั่นใจในชีวิตที่มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แบบหมายถึงว่าไอ้เรื่องชีวิตคู่เรื่องครอบ่ครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วครอบครัวเขามันครอบครัวใหญ่อะเนาะ
ใช ครอบครัวใหญ่แล้วภาพมันอบอุ่นตอนที่ทุกคนกินป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยนั่งดูทีวีกันกินข้าวมันดู happy มากมันดูเป็นแบบว่าสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดอะแต่ว่าภาพนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาตั้งใจไว้
เออมันเป็นแบบมีพี่น้องสี่คน เออนั่งดูทีวีด้วยกันเออ family สุดๆอืม ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่เราพูดกันหลายๆครั้งก็คือมันยังไม่ได้เคลียร์ประเด็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแม่เขาถึงตัดสินใจที่ต้องเลิกกันเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า
ใช่ ใช่ ว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้พูดเนาะหมายถึงว่าตัวแม่ก็บอกว่าแกไม่รู้ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นเราก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังคงแบบเออเก็บเอาไว้ให้สงสัยอยู่
เออ ไม่รู้ดีที่เออ คือ เออยังค้างอยู่ แต่เรารู้สึกว่าเราชอบบท EP นี้มากที่ทำให้ character ของทั้งตัวแม่กับตัวแสงใต้อะเขามี conflict กันที่เขาไม่เข้าใจในมุมมองคือแม่ก็มีมุมมองของแม่ว่า
ใช่
อยู่ยังไม่ต้องอยู่ไม่ต้องรู้หรอกเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องของแม่กับพ่อที่เราคุยกันแล้วเราเคลียร์กันแล้วว่าเราจะเลือกทางแบบนี้แต่ตัวของแสงใต้ก็คือแบบว่าก็
เออไม่ต้องรู้หรอก ใช่ ใช่
ทำไมอ่ะก็
อยากจะเข้าใจหมายถึงว่าเขาก็คงคิดว่าเอ้ยเขาก็น่าจะโตพอที่จะน่าจะรับรู้สิ่งนี้ได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเออก็ยังไม่ได้รับรู้อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ
เออความ เออ ใช่ใช่
เออบทของ EP เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับ
กับแม่
แม่เออหมายถึงว่าตัวระหว่างตัวแสงใต้กับพ่อแสงใต้กับแม่อะมันค่อนข้างจะมีไวบ์ที่ต่างกันมาก
ใช่ แตกต่างกัน คือ mood พ่อคือ happy มีความสุข
ๆใช
แล้วก็เป็นการมีการนัดเจอลูกมากินข้าวด้วยกันลูกพี่น้องสี่คนกับพ่ออะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ ทุกคน หมายถึงว่าแบบน้องดูแบบ happy และดูแบบ
happy อยู่กับพ่อมากกว่าเนาะ
กล้าพูดกล้าคุยเล่นกับพ่อดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
กับเวลาอยู่กับแม่เราจะรู้สึกว่าน้องจะดูมีกำแพงอะไรบางอย่างเนาะที่
ก็จะเป็นอีกอึดอัดไม่ชอบ ใช่
ที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปหาแม่ไม่อยากจะคุยหรืออะไรแบบเนี้ยเออมันน่าจะด้วยแบบปมครอบครัวของเขาแหละที่มันยังไม่ได้ถูกแกะออกมาว่าระหว่างแบบแม่มันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่คือตอนนี้หลักๆเราว่าเรื่องพ่อทุกคนน่าจะเคลียร์หมดแล้วสำหรับคนที่ดูใน EP นี้นะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ประเด็นแม่เพราะว่าใน
อืม อืม
EP เนี้ย dialogue ของพ่อมันเล่าอะไรหลายๆอย่างมากเล่า background เล่าสิ่งที่พ่อกำลังจะ เตือนเหมือนกับว่าเป็นคำแนะนำของรุ่นพี่ที่เป็น soulmate อะว่าที่คุยกับพี่พัฒน์ใช่
ที่คุยกับพี่พัดใช่ไหม
นั่นแหละ
ก็มันแต่มันก็จริงอะเนาะคือคนเราจะเป็นคู่กันแต่ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่มันดันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันก็คงยากจริงๆอะมันนอกจากความเป็น
ใช่ อืม มันก็ยากนะ
soulmate ที่จะมาผูกกันไว้มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อะ
อื่นๆอีกเช่น รสนิยมความเชื่อ
ใช่ ความเข้าใจ
ความเข้าใจ
เออความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์สไตล์ต่างๆคือ
ถูกต้อง
you จะมาแบบว่ายึดมั่นแต่ว่านี่คือ soulmate เราจะต้องอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่คือ
ถูกต้อง
มันเป็นเหมือนกันมันเป็นเหมือนการบอกเล่าประสบการณ์ของพ่อที่บอกว่าตอนแรกพ่ออาจจะเชื่อว่ามันเป็น soulmate เราจะอยู่ด้วยกันได้แต่พอไปอยู่จริงๆแล้วว่ามันมีอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างที่
ใช่อีกมากมาย
เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของเราในเมื่อชีวิตคู่เราสองคนมันอยู่ไม่ได้อะเราก็เลือกทางนี้ดีกว่าแต่เราชอบที่บอกว่า
อืม อืมอืม
ทุกวันนี้พ่อก็ยังคงรักแม่อยู่แล้วพ่อก็รู้สึกดีใจมากที่เห็นแม่เขามีความสุขในการแต่งงานกับ
อุ้ย อืมใช่จะไปแต่งงานใหม่
คนใหม่ อันนี้เราชอบ dialogue นี้ของพ่อมากเลยอันนี้
ใช่
มันทำให้เราเข้าใจเลยว่านี่คือความรักของพ่อจริงๆที่พ่อมีให้แม่แบบ
ความรักที่บริสุทธิ์อะนะ
คือเห็นคนที่ตัวเองรักมีความสุขอ่ะเขาก็ยุร่วมที่จะยินด
อืม ก็พร้อมจะยินดีอืมจริงใช่แล้วคือสายตาของพ่ออ่ะคือพี่ฝันดีหรือฝันเด่นเราไม่แน่ใจเรา
ี พี่ พี่ฝันเด่นพี่ฝันเด่น
อ่าโอเค
ในเครดิตขึ้นพี่ฝันเด่น
โอเคโอเค โอเคก็คือพี่ฝันเด่นอะเขาเล่นได้เคลียร์มากคือเราดูแล้วเรารู้สึกได้ว่าเออพ่อยังรักแม่อยู่จริงๆอะ
ใช่ ใช่แล้วเขารู้เรารู้เลยอ่ะ
นอกสายตาพ่อเวลาพูดถึงหรือว่า มีความแบบเหมือนจะน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเรารู้สึกว่าเออมันคือการแสดงออกว่า เรารักเขาอยู่จริงๆแล้วเราก็คือปรารถนาที่จะให้เขามีความสุขอะเออเท่านั้นน่ะ
เขามีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะแต่ว่าการที่เรา
ใช่แต่ก็ยังมีความหวังดีให้กันอะเนาะ
มองเห็นเขามีความสุขแล้วเราก็หวังดีกับเขาเสมอนี่คือความรักที่เราจะมอบให้แล้วอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างสามีภรรยาแบบปกติ
ใช่ อืม อืมอืม
ดีมากเรารู้สึกว่า best scene ต้องคือบทพ่อเราใน EP เนี้ยมันคือชอบมากจริงๆทุกคน
ชอบมากเลยเนาะ อืมอืม
มันบอกเล่าอะไรทุกอย่างซึ่งทำให้เราเคลียร์กับพ่อไปเลยอะว่าแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าเราอยากเจอพ่อเรื่อยๆอะคือเราอยากเห็นพ่อมาคือเหมือนพ่อก็จะพยายามที่จะมาฮิวตัวแสงใต้ด้วย
อืมอืมอืม อืม
คือเหมือนพ่อเขาก็รู้แหละว่าตัวแสงใต้ก็
พ่อ พ่อก็ดีใจนะที่ลูกแบบยอมเปิดใจอ่ะ
เออ เพราะมันเขารู้ว่าลูกเขาก็เบรกในเรื่องของ soulmate มานานอยู่แล้วอะ
ใช่ อืมอืม
แล้วพอเนี้ยเหมือนเขาได้แบบได้ฮิวตัวเองขึ้นมาได้ชุบตัวเองขึ้นมามันทำให้
นะ พาพี่พัดมาให้เจออะไรอย่างเงี้ยนะพ่อน่าจะแบบดูโล่งใจที่แบบเฮ้ยเหมือนลูกได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างไปอีกขั้นหนึ่งแล้วซึ่งดีมากเนาะ
พ่อดีใจมาก เนาะ
แล้วก็มาในเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้องแล้วกันเนาะตอนเปิดมา
ใช่โอ้ยเธอความสัมพันธ์พี่น้องก็ดีมากน่ารักมาก
น่ารักมาก ใช่เออคือเขาเราเชื่อว่าแบบแสงใต้กับไอ้เจ้าแสงเทียนนะมันสนิทกันจริงๆเป็นสองคนที่แบบสนิทกันจริงๆแบบกล้าคุยกันทุกเรื่องกล้าที่จะเอาอะไรมาเล่าให้กันฟังอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ คือแบบแสงเทียนมีปัญหาปุ๊บมาหาแสงใต้ก่อน
มาเลยคิดถึงคนแรก
คือเรานะเนาะเขาคือซีรีส์อ่ะเขาเล่าความสัมพันธ์ของแสงใต้แสงเทียนอะค่อนข้างบ่อย
อืม
มากกว่าพี่น้องคนอื่นๆเพราะอาจด้วยอาจจะเป็นคือ
ใช่
character หลักนั่นแหละแต่ว่าคือพอตัวละครแบบเขาก็เล่าว่าเขาสนิทกับ
อืม เออเพราะว่าอายุใกล้กัน
แสงเทียนมากที่สุด กว่าพี่น้องคนอื่นๆซึ่งมันก็จริงแล้วพอการที่น้องทั้งสองคนแสดงออกมามันทำให้เราเชื่อเลยว่าเออมันดูสนิทกันจริงๆว่ะเพราะมันปรึกษากันได้ทุกเรื่องแล้วมันก็แบบ
อืม อืม อืม
แซวกันเล่นกันด่ากัน่อะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติ
ใช น่ารักแบบพี่น้องอะทุกคนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักและดี
เออ เธอแสงเทียนคือน่ารักมากแบบอยู่กับพี่คือตัวเองแบบตัวเองกำลังรู้สึกว้าวุ่นอ่ะหาใครปรึกษาใครนะมาหาพี่แสงใต
แล้วพี่ก็คือให้คำปรึกษาตรงประเด็นตรงสุดๆเออฟันธง
้ กำลังมีความรัก เพราะทำไมคะเพราะพี่กำลังมีความรักเหมือนกัน
เฮ้ยแต่แบบว่าอันนี้ก็ดีนะเรารู้สึกว่าเออมันเริ่มสะกิดตัวเจ้าแสงเทียนในเรื่องของแบบความรู้สึกขึ้นมาแล้วว่าแบบสิ่งที่ยูรู้สึกอยู่กำลังว้าวุ่นอยู่ก็คือยูกำลังเริ่มรู้สึกหลงรักใครสักคนนั่นแหละโดยที่แบบไม่รู้ตัวจริงๆ
ความรู้สึกใช่ ใช่ ไม่รู้ตัวจริง
การจับมือก็คือทำให้แบบอ๋อนี่กูชอบเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งน่ารัก
ใช่ แล้วคือแบบก็มา ปรึกษาพี่ว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแต่พี่เหมือนไปสะกิดให้รู้อะ
อืมใช่ให้รู้สึกว่ามึงอะชอบเขาอย่างเงี้ยเออ
ใช่ มึงเริ่มมีใจให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มึงระวังใจตัวเองไว้ให้ดีๆนะ
เริ่มน่ากลัวแล้วนะ
เริ่มน่ากลัวแล้วนะ
เออเพราะอะไรเพราะลมฝนอะก็ดูชอบแสงใต้ไง
ใช่
เหมือนที่เราคิดเอาไว้ว่าแบบเออเขาสาย่ตาเขาก็ค่อนข้างจะบอกอยู่ว่าแบบ
ใช
เขาดูชื่นชมเราไม่รู้ว่ามันถึงขั้นแบบชอบขนาดนั้นไหมแต่เขาน่าจะแบบปลื้มทั้งแบบในผลงานของตัวเจ้าแสงใต้เองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะน่าจะมีไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างที่เขาคุยกันได้เนาะที่เรื่องนิยายนู่นนี่นั่นในตอนที่เขาเคยปูมาในตอนต้นอะไรเงี้ย
อ่า ที่ค่ะเออคลิกกัน
ก็เลยแบบเออดูจะลงล็อกแล้วก็ได้เปิดเผยความลับว่าตัวเองมี soulmate แบบหูดับเวลาฝนตกอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเหมือนกันชอบที่ลมฝนแบบพูดที่ถามอะไรเงี้ยว่าแบบพี่เชื่อในเรื่อง
ใช่ อืม
soulmate หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม คือตอนแรกอะก็คิดว่าเหมือนกับน้องอาจจะจีบเลยหรือเปล่าแต่ว่าคือเหมือนพอน้องรู้ว่าตัวแสงใต้คุยกับ soulmate อยู่แล้วก็อะไรกันอยู่อะเหมือนน้องเขาก็ชะงักไปนิดนึงนะ
อืม อืม ชะงักชะงักอยู่
คือเขาคงไม่จะเขาคงไม่ได้คาดหวังคำตอบอันนี้อะนึกออกไหม
อืมอืมอืมคือนี่ก็คือบอกตรงๆนะ
บอกตรงๆเลยเราชอบมาก
แสงใต้แบบบอกตรงๆเลยเออว่าแบบเฮ้ยพี่มี soulmate นะอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาชัดเจนนะคือแสงใต้เป็นคนชัดเจนมากเธอ
ใช่
ขนาดสายตาตอนที่พี่โบจะจับมือก็แบบ
แสะยิ้มนิดนึงแต่แบบเฮ้ย
เออ ก็บอกว่าอันนี้ของเรา
ใช่คือตาบอกเลยว่าแบบของผม
ของผมพี่โบอย่า
เนี่ย เออ แกปล่อยนะ เนี่ย
พี่โบกลับไปกับเจนกับนุ่นก่อน
โบค่ะโบค่ะ
ค่ะ โบค่ะ
ชอบมากพี่โบน่ารักอะ
แอมแปร์น่ารักมากเธอฉันเคยร่วมงานกับแอมแปร์ครั้งหนึ่งจริง
เนาะ จริงเหรอเออเขาดูแบบน่ารัก
ฉันเคยอะไรอะไรรู้ป่ะ คือตอนนั้นอะ เพื่อนฉันอะทำเหมือนแบบเป็น production house เล็กๆและเหมือนว่า
อืม
จ้างไปแล้วเพื่อนได้ทำโฆษณาอยากได้ character หนุ่มออฟฟิศ
อืม
ที่ออกสาวก็เลยชวนฉันไป
อืม
แล้วไปเป็นเพื่อนกับ
แอมแปร์อ๋อน่ารัก
พี่แอมแปร์ใช่แต่ว่าโฆษณาเนี้ยไม่ได้ on
เอา
<laughs> โดนสกัดดาวรุ่ง
โถ โถเอ้ยเกือบแหละ
เกือบแหละ
เกือบได้เป็นดาวรุ่งดัง
เกือบได้เป็นดาวรุ่งเล่นโฆษณา
จริงไม่งั้นไม่ได้มาอยู่นะช่อง WatchWhy อ่ะเออป่านนี้เนี่ยแบบ
เออไม่ได้อยู่แล้วฉันอยู่สังกัดแหละ
เออ
แต่ว่าโฆษณาไม่ได้ on ทุกคน เพื่
อดดูเลยอ่ะ
อนบอกว่าเต้ยกูอะตัดเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้ on เพราะว่า นิดหน่อยเรื่องสัญญานิดหน่อย
โอ้โถมีปัญหาโถเอ้ย
โถ แต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นประสบการณ์อะตัวจริงพี่แอมแปร์น่ารักมาก
เออน่ารักคือแบบดูแล้วเขาแบบ
เขา nice มากคือแบบเขาคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงเขารู้
สดใสสุดๆเลยอะ คือรู้สึกว่าเป็นตัวเขาดีอะ character คือดูเป็นตัวเขาเออแบบ
ใช่ ตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้เลยเขาน่ารักมาก
ดูเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขอะแบบได้หัวเราะอะไรเงี้ยเออใช่ทุกคน
ใช่คือเมากันสนั่นมากเธอ และ อีกอันหนึ่งก็คือ ฉากที่เหมือนกับว่าพอแบบเหมือนรู้ว่าน่าจะเอาไปทำบทได้ทำแบบงานที่อาจารย์สั่ง
อ๋อ ใช่ในความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาถามอะมันน่าจะเอาไปต่อยอดในตัวงานของเขาได้อะ
คือเพราะว่าอย่าง EP แล้วอะเหมือนอาจารย์สั่งแก
ใช้่เพราะว่ามันยังไม่เข้าใจไง
ต่างคนต่างทำเออเพราะฉะนั้นอันนี้
คือเหมือนกับเขาไม่มาคุยกันยังไม่สมานฉันท์อะไรเงี้ยงานมันเลยแตกแยกใช่ไหม
ใช
ทีนี้
่
เราคิดว่ามันน่าจะมีแรงบันดาลใจแรงบางอย่างในเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดสมมติเอาไปคุยกับเจ้าแสงเทียนมันน่าจะแบบ
แสงเทียน
พอจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาก็มีพี่เป็นอะไรอย่างนี้
มีพี่เป็นอย่างนี้
ก็เลยเดาไปทุกคนเดาไป
ดาวไปเธอแต่ว่า เราชอบคือความชัดเจนที่บอกตรงๆนี่คือ soulmate ของผมผมกำลังคุยกับ
อืม
soulmate อยู่อะไรอย่างเงี้ยเธอ
ใช่ใช่ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะ dive ตัวลมฝนไปในทิศทางไหนอะ
แต่คิดว่าน่าจะปูละเพราะใน EP หน้าเหมือนมีอุบัติเหตุอุบัติใจกันที่ทำให้เกิดอาการตกหลุมรักอะไรกันหรือเปล่าแบบไปค่ายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เนี่ยไม่รู้เลยอ่ะฉันดูตัวอย่างแล้วก็ยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะยังไงดีเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวของทั้งสองคู่เลยนะ
ใช่ใช่
ใน EP หน้า
ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงไม่รู้ว่า
ใช่
ลมฝนจะยอมแพ้หรือเปล่า
ไปค่ายเดียวกันหรือเปล่าเออทุกคน
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม คือตอนเนี้ยทุกคนพยายามเอาใจช่วยว่าคือมันรักกันมากมากตอนเนี้ยคือมันแบบว่า รักกันมากแบบกลัวว่ามันจะดราม่ากันโค้งสุดท้ายแล้วเราจะแบบว่าหนักหนากันอ่ะ
เออ น่า เอออะแต่ไม่เป็นไรก็ยังไม่ถึงครึ่งทางน่าจะยังมีเวลาให้แบบยังได้เล่นอะไรอีกเยอะกับตัวนี้
เออ เนาะแล้วก็เฉลยปมแม่อะไรยังไงต่าง
ใช่อ๋อแล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือคุยกับรุ่นพี่
ๆเออ
ที่ช่วยเขาเอาไว้
ใช่ทุกคน
ในตอนนั้นคือใคร
หรือว่าจริงๆแล้วก็จะหมายถึง soulmate
คือพี่พัดเหรอ
ใช่แต่ว่าแบบว่าแกล้งๆอ่ะคือน้องพัดชอบคือ แสงใต้ชอบแกล้งอยู่นะดูจาก EP นี้เป็นคนชอบแกล้งนะเราอ่ะ
เออพาไปหาพ่อแต่ไม่บอกเออ
ใช่หรือเปล่าอาจจะแบบว่าเป็น feel แบบแกล้งๆบอกว่าตอนนั้นน่ะที่รู้สึก down ๆก็ได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่คนนึงคุยกันมาเขาทำจริงแต่ว่าก็
อ๋ออ๋อแต่ไม่บอกก็คือจริงๆก็คือพี่พัด
อาจจะเป็นพี่พัดก็ได้ที่เป็น soulmate ที่คุยกันที่บอกว่า คุยกันอย่างมาอย่างเดียวให้เขาให้กำลัง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยอ่ะทุกคน
เดาไม่ได้แต่ว่าพี่พัดมีออกอาการเลยนะอยู่ๆก็คือจากที่ยิ้มมันเอาแว่นมาใส่ พอพี่พัดก็ช็อต
<laughs> รู้สึกหึงหวงหรือเปล่ายังไง
หึงหวงไง
หรือว่ากลัวจะเป็นแบบลมฝน
หรอ ไม่รู้ว่า
โอ้ยแต่ว่าเขาใช้คำว่ารุ่นพี่คนหนึ่ง
รุ่นพี่คนหนึ่งไม่น่าใช่ลมฝนฝนตัดทิ้ง
เออ ไม่รู้ทุกคนฉันเดามั่วไม่ต้องเล่าให้ฟังนะถ้าเกิดทุกคนอ่านนิยายอ่ะเออ
เดามั่วไปก่อนไม่ต้องเล่าให้ฟังถูกต้องใช่
นั่นแหละเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน
เธอ พี่พัดเขาหล่อมาก
จริงเขาแพรวพราวมาก
ฉันช็อกตั้งแต่เขามารับที่หน้าคอนโดแล้วอะ
ต้องยืนหล่อขนาดนั้นเลยดิ ยังไง
เธอความฝันอย่างก็คือ
มีคนมารอรับ
มีคนมารอรับมีคนไปส่งที่ทำงานมีคนแบบ เบื่อพวกอินซีรีส์แล้วก็เดินชนความฝันฉันเลยเธอ
ในร้านกาแฟ
ฉันมีความฝันฉันขอเล่าความฝันฉัน ฉันอะมีความฝันว่าฉันอะอยาก พบกับคนที่เป็น soulmate ที่ร้านกาแฟแล้วฉันก็เดิ
ถืออเมริกาโน่
นชนเขาแล้วก็กาแฟหกใส่ฉันแล้วเขาก็เรียกฉันว่าน้องอเมริกาโน่
เนี่ยแหละทุกคนมันคือความฝันของพี่เตยที่มันเล่ามานานแสนนาน
เล่าให้เพื่อนฟังทุกวันว่า
ใช่
ความฝันมันคือว่าอยากจะพบใครคนหนึ่งที่เป็นคู่แห่งโชคชะตาคู่ soulmate แล้วฉันเจอเขาที่ร้านกาแฟฉันเดินชนเขากาแฟหกใส่ฉันแล้วเขาก็เรียกฉันว่าอเมริกาโน่แล้ววันเวลาผ่านไปได้กลับมาเจอกันแล้วเขาก็ทักว่าอ้าวนี่น้องอเมริกาโน่นี่
อ้าว นั่นแหละทุกคนความฝัน
เล่าให้เพื่อนฟังทุกวันเลย
เออ
แต่ว่าทุกวันเนี้ย
ยังไม่มี
ยังไม่มี ก็เอาแต่ชงกาแฟราดตัวเองไปก่อน
พี่เตยมันสกปรกนะ
ซักยากด้วย
เออเป็นคราบนะกาแฟนะ
นะ โอ้ยทุกคนตอนแรกอะ
นั่นแหละ
ว่าจะพาปีโป้มาให้รู้จักเพราะว่าปกติอะเราซูมกันตลอดใช่ป่ะ
อ่าใช่แล้วทุกคนไม่เคยเห็นปีโป้
แล้วเราจะพูดถึงปีโป้กันตลอด แต่ว่าวันเนี้ย
เพราะอะไรเพราะว่าเห็นดื้อไงก็เลยรู้สึกนึกถึงปีโป้แต่วันนี้เรามาที่สตูแหละแต่ว่าปีโป้หายไปแล้วทุกคน
เห็นดื้อ ใช่ เพราะว่าคุณยายอุ้มขึ้นไปแล้ว
อ๋อเหรอคุณยายอุ้มไปแล้วอ๋อไม่ทันได้เห็น
ใช่คุณยายอุ้มไปแล้ว ใช่
ตอนแรกเห็นแบบวิ่งวิ่งอยู่แถวๆนี้เออทุกคน
ใช่ทุกคนอดเลยอดดูปีโป้เลย
โอ้ยแต่ว่าฉันชอบมากตอนที่ฝนตกแล้วพาไปบ้านไปห้องตะเกีย
น่ารักตลกมากโบ๊ะบะมากก็พาแสงใต้อย่าลืมผ้าขนหนูลูก
ตลกมากเลยอ่ะ อย่าลืมให้ผ้าขนหนูพี่เขา
ใช่ เพราะพี่เขาต้องเช็ดหัวมันเปียก
ใช่แล้วตัวเองถ้าเกิดจะถอดเสื้อผ้าเราก็
ล็อกห้อง
<laughs> นะเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยนะลูก
เธอเขินมาก
มันจะเขินจริง
คือพี่พัดก็คือทำช็อกอยู่ทำอะไรไม่ถูก
พี่พัดก็คือผิดอย่างหนึ่งคือลืมเคาะประตูห้องใช่
ลืมประตูห้อง ส่วน แสงใต้ก็คือลืมล็อกห้องแล้วก็หนูลืมเอาผ้าเช็ดตัวให้เขา
ใช่ ใช่
เอ๊ะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าน้องพัดลืมจริงๆเอ้ยน้องแสงใต้ลืมจริงๆ
ใช่ทุกคนแต่ว่าเอ็นดูมากแล้วขำอ่ะคือรู้สึกขำแล้วคือความเลิกลักของทั้งสองคนมันตลกมากเลยอะทุกคน
และข่าวที่เอาผ้าห่มมาพแล้วก็ดึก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 ไปแล้วก็ยื่นแบบว่า
ใช่ ต้องคุมไว้ก่อนไงเพราะว่ามันแบบต้องเอาผ้าเช็ดตัวให้เขาแล้วอะ
จริง เอ็นดูอ่ะเอ็นดูอ่ะเนาะน่ารักว่ะ
ทุกคน EP นี้น่ารัก EP นี้น่ารักอีกแล้ว
ฉันนั่งไม่ติดเลยทุกคน
เป็นแบบเกือบ50 นาทีที่รู้สึกว่าผ่านไปเร็วมากทุกคนจริงๆอ้าว
เพลินมาก เฮ้ยปีโป้ครับ ปีโป้ครับมานี่เร็วพี่ๆเขาอยากเจอปีโป้ครับ
ได้ยินเสียงใช่ไหมทุกคนได้ยินเสียง
พี่ๆเขาอยากเจอปีโป้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาปีโป้มาให้ทุกคนดู
ถ้าพี่เต้ยไปอุ้มนั้นหลานต้องวิ่งหนีแน่เลย
โอ้ยปีโป้ครับปีโป้
ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะว่าพี่เต้ยอ่ะจะจับหลานสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้หลานชอบหนี
ปีโป้ครับ ไม่ให้จับ
<laughs> ไปไหนแล้ววะ
เข้าไปใต้โต๊ะแล้ว
เนี่ยทุกคนช่วงนี้ปีโป้แบบชอบหนี น้องกำลังเป็นแบบวัยหนุ่มที่แบบป้าอย่ามายุ่งป้าอย่ามายุ่งได้ไหม
เฮาไปนักเลงขาสั้น
<laughs> นั่นแหละทุกคน
นั่นแหละทุกคนครับ
ไว้มีโอกาสทุกคนจะได้เจอปีโป้
ใช่หรือว่าฝากด้วยเรามีช่วงปีโป้ The Cat
ที่
ห่างหายไปนาน
แม่เลิกทำตั้งแต่ตัวมันยังจุ่มตอนนี้ตัวใหญ่แล้วทุกคนถ้าเกิดทุกคนไปดูในคลิปก็จะแบบว่าเห็นน้องตัวเล็กหน่อยแต่ว่ามี
แม่ ใช่ ใช่
IG People the Cat
IG People the Cat
ไปติดตามได้
ฝากด้วยนะครับผมเนาะ
ฝากได้นะจ๊ะ
และเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม EP ที่ 6 แล้ว
ใช่
ดูซิว่าเราจะมาในรูปแบบไหน
มารอลุ้นกันนะจ๊ะ
ใช่ครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย